แล้วว่าไอ้เด็กเก็บมาจากขยะอะไรพวกนี้พี่เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อย่างเงี้ย
เขาจะล้อไปตามภาษาของเขาทั่วๆ
แต่ตอนเด็กๆผมก็รู้สึกได้ผมก็ร้องไห้หาแม่แม่ก็ไปด่าทั้งโรงเรียนเลยพี่ แม่ไปด่าหมดเลยมึงว่าลูกกูด่าถึงพ่อถึงแม่เขาแม่เขาเลี้ยงมา
แม่ไปด่าชาวบ้านเขาว่าไง
บอก
วันที่เราออกโรงปกป้องลูกเลยยายตาย
อืม
ก็ไปที่โรงเรียนก็อันดับแรกเลยแม่ก็ไปบอกคุณครูก่อนว่า แม่ก็เล่าเรื่องความเป็นมาของ แบงค์ให้ฟังว่าในระหว่างที่เขายังไม่มีวุฒิภาวะที่จะรับฟังเรื่องอะไรพวกนี้แรงๆเขาเสียใจอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้พูดคุณครูช่วยบอกเด็กๆทั้งหลายเพื่อนๆอย่าล้อได้ไหมตรงนี้ครูขอแม่ขอครูอย่างนี้พอลงไปครูยังไม่ทันมาแล้วเด็กก็มาไอ้แบงค์อย่างนี้อีกละเราก็เลย
กลับหูเลย
กลับหูก็เลยบอกว่าอย่าพูดอย่างนี้ให้ป้าได้ยินอีกนะ นี่มันลูกของป้าถ้าใครทำแบงค์ให้แบงค์เสียใจแล้ว ป้าจะมาตีเลยนะ แม่ก็บอกเขาไปอย่างนี้แล้วก็ไปที่บ้านเขาไปบ้านของเด็กคนนั้นไปบอกพ่อแม่เขาว่าช่วยสอนลูกหน่อย อะไรก็ได้เล่นตามภาษาไม่ได้ว่าเลยแต่ใช้คำพูดแบบนี้ไม่ได้ห้ามขอแค่นั้น
สำหรับเด็กคำนี้มันก็แรงนะพี่
แรงเขาสะเทือนใจแม่เข้าใจไง
มัน
เวลาผ่านไปพร้อมกับแบงค์ที่โตขึ้นเรื่อยๆสามีของแม่ต่ายตัดสินใจละทางโลกบวชไม่สึก เธอจึงต้องเลี้ยงลูกทั้งสองอย่างลำพังและพยายามปกป้องแบงค์จากคำพูดที่เสมือนคมดาบของคนรอบข้างอย่างเข้มแข็ง แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องยอมพูดความจริงเพื่อปกป้องสิ่งที่เลวร้ายมากกว่าที่อาจเกิดขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่ รักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า